สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับสำหรับมื้อนี้จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาเลาะสวนบักม่วงยามเช้านะครับ ในช่วงนี้บรรยากาศ หนาวจักหน่อยนะครับ ดอกบักม่วงกำลังเริ่มแท่งดอกออกมานะครับ เป็นช่วงของบักม่วง ปีนะครับ บักม่วงอยู่สวนนะครับ บักม่วงปีคือหยังบักม่วงปีก็คือบักม่วง อ่าประจำฤดูกาลนะครับ เนี่ยทางสวนเขาเอิ้นว่าบักม่วง ปีนะครับมีสองชุดก็คือบักม่วง นอกฤดูกับบักม่วง ปีนี่นะครับ กำลังเริ่มแท่งดอกออกนะครับ อยู่สวนก็จะออกก่อนอ่าบักม่วงปกติของ บักม่วงอ่ะน้ำบานนะครับ ก็จะออกดอกก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยถึงออกเป็นบักม่วงปีแต่ก็ออกก่อน บักม่วงปกติน้ำบานอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ น้ำบานก็จะสุกประมาณช่วง พฤษภานะครับบักม่วงสุกนะของเราก็จะสุกประมาณช่วงเมษานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะ มาเบิ่งนะครับดอกที่ออกมาแล้วว่า มีอาการเป็นจั่งใดแหน่นะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ เอาเข้ามาเลาะสวนเท่าใดนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็คือจั่งบอกนะครับบักม่วงมันบ่ค่อยจับนะครับหญ้าก็เลยปล่อย รกปล่อยหยังไว้ก่อนนะครับ ทันได้ตัดเทิงเขาก็ทันได้แล้วดีปานใดนะครับ เนี่ยดอกก็มีก็บ่ค่อยหลายนะครับมีลอมๆแลมๆนะฮะ มีแหน่นะ ส่วนบักม่วงออกนอกก็เป็นบักม่วงพวกนี้ครับเป็นบักม่วงนอกฤดูนะครับพวกนี้ มีเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับแต่ว่าปีนี้มันมันบ่ดกนะครับ ก็ได้เอาไป ขายสุกแน่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับว่ามัน เป็นตาพ่นเป็นตาฉีดอิหยังแน่นะครับ แท่งออกมาก็จะมีพวก แมงนะครับมากัดนะฮะมีแมงนะน่าจะมีหนอนนำนะครับ มีแมงมีหนอนนะ อันนี้ห้อย ร่องรอยนะครับกินแล้วก็ขี้ไว้ให้เราเบิ่งนะครับ ม่วงก็จะมีทั้งแท่งช่อดอกออกมาใหม่แล้วก็เป็น เริ่มเป็นหมากน้อยนะครับ เริ่มติดลูกเล็กออกมานะครับ แล้วก็มีอีกพวกนึงก็ ประมาณเท่ากับ หัวไม้ขีดแล้วนะครับอาจจะเท่าหัวไม้ขีดแล้ว ที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับตรงนั้น นะมีหลายรุ่นหลายดอกนะครับกำลังแท่งออกมาใหม่ก็มีนะครับ กำลังออกมาเป็นตุ่มเป็นเดือยไก่นะครับกำลังออกมาใหม่ มีหลายอย่างด้วยกันนะออกมาก็จะ ใบดำแน่นะเพราะว่าเป็นถึกน้ำหมอกนะ ถึกหมอกช่วงเช้า ช่วงสายก็จะแดดร้อนมาเผานะ ตกเย็นมาอากาศก็จะ ร้อนๆเย็นๆแน่นะครับ ตกแรงมากเช้าๆมากก็จะเป็นอากาศหนาวนะครับ เราก็ต้องหาแนวมาล้างให้เพิ่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ล้างเดี๋ยวก็ปล่อยไว้ก็อาจจะดำแล้วก็ไหม้ไปนะครับ ถ้าเราบ่บ่พ่นเอานี่ก็บ่ได้นะครับ พวกนี้ ถ้าจะได้ก็ได้ส่วนน้อยนะครับ ปล่อยตามยถากรรมก็ได้อยู่แต่ว่าได้ส่วนน้อย อันนี้เป็นเป็นคราบน้ำเมือกนะครับคราบดำๆเนี่ยเป็นคราบคือจั่งน้ำมันเครื่องนะครับ เวลาที่ คือจั่งคนเราออกลูกก็จะมีน้ำคร่ำน้ำหยังออกมานะครับ อันนี้เวลาเพิ่นแทงเดือยแทงช่อแทงยอดออกมาเพิ่นก็จะมีน้ำขับออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นน้ำเมือกเป็นน้ำมันเครื่องเพิ่นสีดำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาล้างแล้วก็เบิ่งในเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ ก็จะมีเริ่มมีจุดมีหยังนะครับ เพลี้ยไฟเราก็ต้องเบิ่งไว้นะครับ เพราะว่าการเวลาที่เราฉีดเราพ่นเนี่ยเราก็ต้องพ่นตั้งแต่ลูกอ่าที่เป็นดอกตั้งแต่ตอนที่เป็นดอกเป็นลูกน้อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าจะมาเบิ่งช่วงใหญ่แบบนี้เนี่ยคือมันเอาบ่ทันนะครับ เพราะว่าช่วงใหญ่ที่เราเก็บผลผลิตแล้วเราจะบ่ได้ฉีดได้พ่นหยังครับ นอกจากฮอร์โมนในเรื่องของการบำรุงลูกแล้วก็ขยายผลแค่นั้นนะครับ เป็นพวกฮอร์โมนไข่เป็นฮอร์โมนกล้วยอิหยังไปประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดด้วยกันก็มีหนอนนะครับ แล้วก็ยาล้างแล้วก็เป็นแมลงเนาะแล้วก็เพลี้ยไฟมื้อนี้สี่ตัวนะครับ อันนี้ผมทางผมผสมไว้แล้วล่ะนะครับสิบหกลิตรนะครับ แล้วก็ยาล้างนะครับผมใส่เป็นตัวนี้เป็นโพคาราดนะครับ แล้วก็หนอนก็เป็นตัวแคปเจอร์ แมงก็เป็นตัวไซเปอร์ฝาแดงนะครับ แล้วก็เพลี้ยไฟก็เป็นตัวเก่านะครับ ตัวที่เคยให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งครับ เป็นอิมิดานะครับยาก็มีประมาณนี้นะครับบ่จักโตจากที่เราผสมยาแล้วเราก็มาฉีดเลยนะครับ บริเวณที่เขาแทงดอกนะครับออกมานะครับ ถ้าบ่ฉีดไว้ก็จะดำก็จะไหม้นะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ครับ มื้อหนึ่งสองสามฤดูนะครับ เป็นการล้างช่อดอกล้างหมากน้อยไปนำนะครับ ถ้าเราฉีดไว้ก็จะใสขึ้นมาจักหน่อยนะครับเราก็ค่อยๆล้างไปเรื่อยๆครับสองสามมื้อล้างเทื่อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเบิ่งง่ายกว่าช่วงฝนครับ เพราะว่าช่วงฝนถ้าฝนตกนี่ก็ต้องคอยล้างครับบ่ล้างก็เป็นเชื้อราเป็นพวกราดำนะครับบักม่วงช่วงเป็นบักม่วงปีแล้วเบิ่งง่ายนะครับ เพื่อนสมาชิกที่อ่าติดตามอยู่นะครับบักม่วงถ้าบักม่วงออกก็บ่ต้องบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายนะครับช่วงนี้ มันเป็นบักม่วงในฤดูแล้วนะครับ นี่เราก็เฮ็ดตามนี้ล่ะ เรื่องเรื่องแมงรบกวนนี่ก็สิบ่ค่อยมีเท่าใดนะครับ เพราะว่า มันมีนำกันหลายสวนนะครับ บ่คือช่วงนอกฤดูนะครับ ถ้านอกฤดูนี่มัน ของเจ้าของมันเฮ็ดบ่มีหมู่นะครับบ่ ข้างๆเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนำหลายๆเจ้าคือจั่งทางอื่นนะครับ แมงอิหยังยามบ่มีหยังกินก็มารุมแต่อยู่นี่นะครับ กินตั้งแต่ตอนแต่งกิ่งเสร็จนะครับ แต่งกิ่งเสร็จใบอ่อนออก แล้วก็กินใบนะครับ พอพอใบแก่หน่อย จะเป็นดอกก็เริ่มกินดอกอีก พอดอกออกหมดนะครับเป็นหมากน้อยก็กินหมากน้อยอีกนะครับ กินอยู่บ่เซานะครับแมง เราก็ได้แต่ปล่อยไปนะครับ นี่ออกก็บ่หลายนะครับ เพื่อนสมาชิก นี่นะครับล้อมๆแหลมๆก็กำลังแทงออกเรื่อยๆครับกำลัง เป็นเดือยไก่ออก เป็นก้านก็มี นะครับ จากดอกจากใบก็นำกันนี่แหละครับ ดอกม่วงอ่า นำบ้านก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเนาะเดือนธันวานะครับธันวามกราน่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มดอก หญ้าก็ทันได้ตัดครับก็คือเก่า ก็สิมีบักม่วงชุด ก่อนๆนะครับเหลือค้างไว้นะครับ จริงๆถ้าเป็นบักม่วงนอกฤดูของเราก็จะมีแต่ไซส์นี่นะครับเต็มต้นแต่ว่าปีนี้มัน คือว่าล่ะบ่ค่อยติดเท่าใดนะครับ นี่บัก ม่วงแก้วบ้านนะครับบักม่วงแก้วไทยนะม่วงแก้วใหญ่เรา มีอยู่ครับกำลังเริ่มสุกแล้วล่ะนะครับก็ ออกหลายหน่วยแล้วนะฮะก้นกำลัง กำลังเหลืองครับ แต่ว่ามีแตกมีเสียนะฮะ ปีนี้ ผิวบ่สวยครับ เนี่ยนะมันก็จะดำๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราฉีดล้างออกนะฮะ เดี๋ยวก็ถ้าถึกแดดก็จะใสออกนะฮะเวลาเราฉีดล้าง นะเราผสมมันก็ผสมบางๆครับเราก็ เน้นฉีดดูๆเอา เนี่ยฮะจะเห็นคราบพวกคราบน้ำมันเครื่องคราบ เมือกที่เขาขับออกตอนเช้านะครับเขาจะเขาจะขับออกดำๆแบบนี้ทุกเช้านะครับ ว่า เวลาที่ ช่อเขา แทงยาวขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะขยับออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพวกเมือกจนกว่าเขาจะเป็นก้านแบบนี้นะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายครับพวกนี้ เพราะว่าเขาถือแดดถือลมเขาก็จะแห้งไปก็จะมีดำๆแน่ตรงปลายนะเขาก็ยิ่งแค่ตรงปลายตรงนี้ นะปลายเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นสีดำๆจักหน่อยนะครับมันยิ่งแค่ตรงนี้ ถ้าบล่างไว้ ผลออกมานะครับพวกนี้ นี่ก็คือผลที่ได้นะครับถ้าเราบ่ดูแลนะครับ มันก็จะมีปัญหาตอนเวลาลูกใหญ่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นพวกผิวบ่สวยเป็นผิวขี้กาก เพราะว่าบักม่วงพวกนี้เรา อาจบ่ได้ห่อนะครับ เวลาฉีดพ่นเราก็เลือกเอาครับบ่บ่เช้าก็แลงนะครับ แต่ถ้าเป็นยามมื้อเช้านี่จะดีจักหน่อยครับเพราะว่าลมบ่ค่อยแรงเท่าใดตกยามมื้อแลงมาลมจะ แรงจักหน่อยครับเพราะว่า ยามฉีดก็ฉีดลำบากนะครับมันไปบ่ค่อยตรงเป้าเท่าใด นี่เราก็พยายามอยู่ ทิศเหนือลมเอาครับให้ลมมันส่งไปช่วย ก็จะมีปนมากก็เป็นพวก นี่ครับเป็นพวกราดำ ราดำติดใบนะครับ พวกนี้เขาก็ฉีดล้างออกนะครับเป็นพวก พ่อโคราชก็ได้นะครับเป็นยาล้างล้างออก ก็หายครับ เกิดจากเชื้อราเกิดจากเชื้อหมอกยามมื้อเช้านะครับ ส่วน เป็นผลเนื่องจากอากาศนะครับอากาศหนาวๆนะครับ ก็จะมีหลาย เพราะว่าบ่มีฝนบ่มีหยังมาชะล้างเขาออกนะครับพวกนี้ พวก ละมุดมังคุดคือกันนะครับเป็น ที่ปลูกไว้อยู่บ้านก็เป็นคือกันมะกอกน้ำก็เป็นนะครับราดำบ่ต้องตกใจ ครับเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่ง ต้นช้อนเงินช้อนทองก็เป็นคือกันนะครับก็ใส่ตัวเดียวกันนี้ก็ได้นะครับ ที่ออกช่วงนี้นะจะเป็น น้ำดอกไม้นะครับต้น ที่ผม ฉีดอยู่นี่นะครับเป็นน้ำดอกไม้ มีทั้งสีทองแล้วก็เบอร์ซีนะครับ เนี่ยถ้าเขาปล่อยไว้นะครับก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ ดอกร่วงนะครับดอกร่วงนี่ก็เป็นปกตินะครับ ก็จะออกมาหลายชุดแต่ว่าก็ร่วงนะครับเพื่อนสมาชิกก็เคยถามอยู่นะครับ ว่าดอกร่วงก่อนที่จะจะถึง ฤดูกาลดึงเนี่ย มันบางที่มันก็เป็นน้ำอากาศนะครับ อากาศ ร้อนฝนหนาวสินะออกมาในกระร่วงนะครับ เอาได้ก็เอาครับเอาบ่ได้ก็ปล่อยไปครับอย่าไปฝืนมันหลาย นะ ที่ฉีดหลายๆเนี่ยผมผสมน้ำซะส่วนหลายนะครับผม อาศัย มาล้างออกฉีดพ่นล้างออกเพราะว่า เพิ่งได้ฉีดครั้งแรกนะครับ ของรอบนะรอบตั้งแต่เขาบานออก นะปกติเขาแท่งตั้งแต่เป็น เดือยออกนะครับก็เริ่มฉีดแล้วนะแต่อันนี้ อาศัยแรงดันน้ำช่วย ขัดขาบออกน้ำนะครับยาบ่ค่อยได้ใส่หลายนะครับ นี่ก็จะมีพวก แมลงนะครับมารบกวนนะครับกัดพวกนี้ ถ้ามันมีบ่หลายเขาก็ทิบออกดีดออกนะครับ ก็บ่ต้องหาอิหยังมาฉีดมาพ่นเขาเพราะว่าเขายังมีบ่ทันได้หลายนะครับ อย่างหนึ่งก็บ่หลายแล้วเพราะว่าช่วงนี้เขา เป็นหลายอย่างนะครับดอกไม้ก็เริ่มออก หลายชนิดนะครับมีอาหารหลากหลายให้เขากินนะครับ เนี่ยถ้าปล่อยไว้นะครับถ้าปล่อยไว้ถ้าบ่ฉีดเอานะครับ สังเกตดูนะครับยอด นะฮะก็จะเริ่มกุดนะครับปลายเริ่มกุดแล้วนะ เพลี้ยไฟแมงนะครับเริ่มมาลง กัดไปหมดแล้วนะครับกุด สุดท้ายมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดำ ดำแบบนี้ การดูแลก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอน นี่แหละครับบ่แม่นว่า ฮอดยามเป็นหมากยังมามาเบิ่งทีเดียวเลยบ่แม่นนะครับ ส่วนด้านทางนี้ก็เป็น น้ำดอกไม้แปลงเล็กนะครับ หญ้าท่วมนะครับก็เลยบักม่วงก็เลยเป็นต้นน้อยไปเลย นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าธันวานะครับจึงจะได้ตัด เริ่มตัดหญ้านะครับเพราะว่าอากาศเริ่ม แห้งๆเริ่มเย็นๆลงแน่แล้วนะครับ ตั้งแต่จะได้แล้วขาวแล้วน้ำแน่ เนี่ยนี่ก็สูงคือกันนะครับ เพราะว่าต้นบักม่วงมันสูงซื่อๆก็เลยเบิ่งทรงหญ้าบ่หลายนะครับ แต่จริงๆก็ ท่วมรองเท้าบูทนู่นแหละนะครับ ตั้งแต่ตอนนอกฤดูก็ดอกแบบนี้คือกันนะครับ เป็นดอกแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าถึงเวลาที่เขา เป็นลูกมาแล้วเขาบ่จับนะครับ ก็เลยบ่ได้ นะจับก็น้อยๆนะครับ ติดน้อยๆ ผิวก็บ่ค่อยสวยนะครับลายๆ แต่ว่าช่วงนี้แหละเอาง่ายละนะครับ ช่วงแบบนี้นะบ่มีฝนนะอากาศบ่ร้อนเกินไปนะครับ อากาศเย็นกำลังพอดีนะครับ ระวังในเรื่องของ อ่าพวกเพลี้ยไฟกับหนอน กับราดำพวกนี้แหละนะครับ นี่ก็เริ่มแก่แน่แล้วนะครับ เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่ครับ ดอกก็เริ่มติดเริ่มจับ นะหลายแล้วนะครับ มันเป็นยามของเขานะครับ ถึงบ่เฮ็ดหยังเขาก็ออกคือเก่านะครับบ่ให้ออกก็ต้องออกนะมันอยากออกนะครับ มัน มันเป็นเวลาของเขานะครับ อันนี้คือแบบเป็นบักม่วงปีนะครับ อันนี้เป็นเดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เนี่ยถ้าเราบ่ได้ดูแลนะครับเราปล่อยไว้ก็จะมีพวกเพลี้ยไฟนะครับ เริ่มลงนะฮะเริ่มเริ่มกัดกินแล้ว เริ่มลามแล้วนะฮะ ก็จะมีตัวขาวๆนะครับ ตัวดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เป็นแมงนะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยปล่อยไว้ก็จะมีพวกหนอนพวกอหย่างมาลงนะครับเราก็ต้องฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็คือคือกันนะครับ ถ้าเราบ่ทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกต่างๆก็จะมาอยู่นะครับ คือจั่งบ้านคือจั่งหยังเรานี่แหละ เดี๋ยวนอนมาลงนี่ก็จะยุ่งอีกนะครับ วันเริ่มมีแล้ววันนี้ก็ได้ โอเคนะครับผมคลิปนี้แบตเตอรี่เริ่มต่ำแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายได้เท่าใดก็ จะถ่ายเพื่อนสมาชิกเบื้องเขานั่นนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกเริ่มเป็นดอกนะครับก็ ฉีดในเรื่องของ เพลี้ยไฟนะครับยาล้าง ยาหนอนแล้วก็แมลงนะครับกันไว้นะครับฉีดเบาๆบางๆนะครับกันไว้ นะฮะ ยาก็คือจังไอที่ได้บอกไป ช่วงต้นต้นต้นคลิปนะครับถ้าบ่นี่ก็ ลอง ลองปรึกษาร้านร้านเขาเบิ่งนะครับเพราะว่า ยาชื่อสามัญแต่ละอันผมก็จำบ่ค่อยได้คือกันนะครับเขาก็บอกปัญหาไปพวกเพลี้ยไฟพวกหนอนพวก แมลงนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดให้นะครับ ยามันมีหลายโตนะครับหลายนี่แต่บางอันชื่อสามัญก็คือกันนี่แหละแต่ว่าชื่อ อ่าที่เขาไปตั้งเป็นเป็นยี่ห้อยี่ห้อมันบ่คือกันนะคือจั่งยาพวกฆ่าแมลงนี่ชื่อสามัญก็ไซเปอร์แต่ว่าเอาไปจริงๆก็มีหลายชื่อนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับเดี๋ยวยานแบตเตอรี่เบิดก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ